สวัสดีครับวันนี้พามาเล่นหมุนวงล้อนะครับ เอ้าหมุนหมุนหมุนเข็มก็มาตรงอ่ะทิพย์อยู่ตรงนะ
บ่เป็นหยังสร้างวะ
อ้าว
ได้ยัง
สงกรานต์นะครับได้อะไรเนาะเด็กหน่อยหลายๆคนครับพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำแข็งไป
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยหมุน
กูว่าล็อกไม่อยู่
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ยาดิ
โดดน้ำ
ยังวันหยุด
อึดอึด
ยินมัว
ขี้ดินบ่
ยังวันหยุดเอาหยุด
ขี้ดินบ่ ให้หมูท่าครับเอาไปท่าท่าทุกคนนะ
มานี้ เอา ตายตาย
โดน
ดินหม้อนะครับ ดินหม้อนะครับ
โอ้โห
อ่าเพี้ยนเพี้ยนทุกคนทานะครับ
บอกว่ะ
ออกว่าท่าท่าข้างหลังดิ
ไม่บอกว่ะ เดี๋ยว
เอาไหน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 
โม
ท่าดินหม้อนะครับ
ยิ้มไว้เฮ้ยจะมาจับอุ้ยเสือไม่แม่โอ้ยมันมาถึงดอก มันถึงนะเอ้ยที่ไปหมดเลยอ่ะ
เอาท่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 า เออ
โอ้ยมันไม่ค่อยมีเนี่ยเอาอีกเดี๋ยววะ
คนต่อไปครับคนต่อไป
มันค่อยมี มันนี้มันไม่ค่อยมี
เดี๋ยวโอ้
เนี่ยแหละ
เอาคนต่อไปชื่อไหน
ไป
เอาหมุน
บายบาย
วันนี้
ว้าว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 
โดนน้ำโดนน้ำ
ไหนยังไหนยัง
โดนน้ำ
ขีดบ่
โดนน้ำ
โดดน้ำยังไม่หยุด
ยินบ่
ยังไม่หยุด
ขีดบ่
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เอาทัด เฮงลง เอาท่าขีดบ่ครับผม
มันถึง น้ำแข็ง
เอาหันหน้าไปหันหน้าไป ขีดดินหม้อนะครับ
โอ้ยเต็มเต็ม
เต็มเต็ม ไหน หันหน้ามาหน่อยครับ
แก้มสาม รอดิว ไปดิไปดิ
คนต่อไปเริ่ม
โอ้ยจิ้วกูไม่ได้เที่ยว
เอาลง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโว้ยท่าแม่ เดี๋ยวทำไมมันกลับมาเหมือนเดิม
มันล็อกวะดิ
มันล็อกแหม
ว่างกง ว่างล็อกล็อกวะดิครับ
หนาเกียงแล้วดินหมอ
เฮ้ยว่างล็อก
ขีด
ว่างล็อก
ขี้ดินมา
ว่างล็อก
ขีดดินมาครับขีดดินมา
ตั้งตั้งนากู คิวมันนี่โอ้ยยัง
คิดว่างล็อกล็อก
ไปอีก
เฮ้ยโอ้ยว่างล็อกล็อกหมุนไม่แห้ง
เฮ้ยมันบ่มีว่ะเอาอีกเอาอีก
เชื่อว่า
ยังหมดไปที่เดียว
ขี้ดินหม้อนะครับ
มึงล็อกกันเลยโอ้ย
ต่อไปกับลิเจน
มึงใหญ่หมุนแห้งๆมึงหลอกมึงหลอก
เฮ้ย
เดี๋ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ไม่ ไม่
เฮ้ย มันสิโดน
มากล้องครับเข้ากล้องเลยครับ
หมอทุกคนหมอ ทุกคน
เอาคนต่อไปครับ
ไปหนาคอยเจียน
เอา
หมุน
แห้งๆ มึงหลอกมึงล็อกไปมึงแห้งได้
เอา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 
ลิเจนจะได้ยังเลย
อืม
ขีดหมอจังสิ
ใจเขาไปต่อเดี๋ยวว่าตอนนี้
เฮ้ยบ่แม่นขีดบ่แม่นขีดหมอ
เข้าไปเลยไปเข้าไปเลย
เดี๋ยวเด้ เดี๋ยวเด้ไอ้จ้าต่อออยไอ้จ้าต่อออยไอ้จ้าต่อออยไอ้จ้าคนที่หก
เออได้ยังได้ยัง
ขีดหมอ
ขี้ดินบัว
โดนแล้ว
เอาได้เดี๋ยวได้ไม่ได้ยังเอา
ขีดหมอจะไป
ขี้ดินบัว
ขีดหมอ
วงหลอกเลย
เอาท่าท่าท่าไป ได้ครับทาขี้มินหม้อครับ
โอ้ย
เอ๊ะ นั่งนั่งเตียง
อ้าวคนต่อไป
โอ้ยแง่งโอ้ยแง่งกูหลบล็อก
เฮ้ย อย่าให้แท้มันจะประยุทธ์ให้
กูห่างแล้ว ทำไม
ต่อไปจ้า
ตาต่อไปครับผม
เอาไว้ดีมาแม่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนล็อก มึงเดี๋ยวไอ้
ก็หยุด
ขี่เป็นหมาขี่เป็นหมาครับ
ไอ้ มึงหลอล็อกเบ้อ
โดดน้ำ
วงล้อล็อกว่ะ
บัว
กินหมอ
มือคน
กิน
ขี่เป็นหมา
หมอ มีแต่คนเลยกินหมอ
เอาไปเลยท่ามาเดี๋ยว
เอาไปไปตั้ง
เรื่องหมุนแห้งๆเลยว่าจะเปลี่ยนบ่
เบิ้งไว้
เออเอา
โดดน้ำ
เออโดนได้ไม่อยู่
เอาเคสท่าไหมเคสท่า
ฮะ
ท่าท่าพี่อ๋อยนะ
ถ้าถ้าโดนได้
เพื่อนกัน
ขี่เป็นหมานะครับ
ถ้าโดนได้นี่ไปเบี้ยเก่งแล้วเลย
ก็ออกคนนึงคนนึง
ขี่เป็นหมาเบิดแล้ว
เบิ้งไว้เบิ้งไว้
อ่าตาเราไปตานี้จ๋า
เบิ้งไว้
ไอ้จ่าไปแล้ว
หมุนนะครับ
อันนี้ละมึงมึงตายเลย
ว้า
หมุนแห้งๆเลยมันจะเปลี่ยน
มึงไม่แย่งเดี๋ยวมึงหลอกหรอก
รีบรีบ
เอาลุ้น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 
ไปรีบไป มือไหล แม่ง
อ๋อที่จ่าได้ยังด้วยมาดิ
เว้ยอ่ะ กินหมูเลย
ขี่เป็นหมาเบิด
กินมอกินมอแห้งๆห่าวครับ
เพลง มา
ไอ้มันโดดเนี่ยสกิดมันยังไงนั่นไอ้
ไปกินมันนี่หน่อยนะ
หยุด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 เออสกิดนิดหน่อย
เออมันเจ็บแล้วพอแล้ว
มอไม่รู้
อ๋อ
มอไม่รู้
บล็อกบล็อก
เออมันหลักมันหลัก ได้ยังเอากี่ดินบ่วะ
กินมอกินมอ
มาโดนมาโดน
เออ โดนแล้ว
มาโดน
อึดอึด
ไม่ได้กลับมาวะ
อึดอึดกี่ดินวะ
กินม้อยไหน
แป้ง
มึงหลอกแล้ว
เอาทำแกงกี่ดินวะ
กินมอโดนน้ำ
บอกแล้วว่ามึงหลอกมึงหลอก
กิน
กี่ดินหมอ
มึงหลอก
เอาไปเลยไปได้มาเดี๋ยว
ถ้าว่าจี
เชียวเชียวได้จ้ะ
เลย
ไปเก็บ
เฮ้ยยังมาหยุดเลย
แล้วไอ้จ่าหมุนไหม
ชีดินหมอกันหมดแล้ว
มันเงี้ยมันมึงหลอกกูนี่
ได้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  ไปแล้วที่ โอ้ยโอ้ย
คือขาเลย
มาตามไปที่
จบแล้วบ๊ายบายครับจบแล้วจบคลิปมาบ๊ายบาย
เล่นนั่งได้เลย